สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟมาแล้วครับ มาดูว่าใครมาหา เอา โอ้ โอ้แม่พี่มีลูกสองลูกสามแล้วเด้อนี่ ผู้ใดมาผู้ใดมาอุ้ยสิปลดเขาไปใส่สิปลดเขาไปใส่อย่ามานะเด้ออย่ามานะอ้วน <laughs> พากันเฮ็ดหยังสร้างคอย หมู่นี่พากันเฮ็ดหยังสร้างคอยวะ พากันเฮ็ดหยังวะพากันเฮ็ดหยังวะ
มันไงจะต้องกำเกิน
เอา
เต็มแปด โอ้ยมันยังคือมันเรื่อยๆเนาะตึงจับมือ
ดาวอะไรวะอะไรวะ
ลงสามมือ
โอ้ยอันหนึงตัวดำขี้เหลี่ยตัวหนึ่งมนอกโลก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปส้นด่าเขา
ตัวลงแดง
ฮะ ฮะคือบ่พอใหญ่เลิ่น
จักเอ้ยก็คือ มันมีน้ำมันก็จะมีลูกตัวเนาะ
กระดังว่าท้องมันสีโพนๆลง
มันเป็นนมคือของเขา
มันเป็นนมเง่าแม่ ดาวบอกว่าอะไรวะ อะไรวะ พี่ป๋องออกมาต้อนรับ พี่ป๋อง เอาให้ดาวกินแน่
มันไม่เป็นที่มันมาเป็นก้อนมือ
อ้วนบอกว่าอะไรอะไร ผมมาอยู่ตรงกลางระหว่างแม่พิมพ์กับชายเลิฟ เลิฟทำไมคือดีดแท้เลิฟ นี่มูมาหาเลิฟ โอ้ไปเอาของมาต้อนรับ ของมาต้อนรับ กินมา ดาวบอกว่าอะไรอะ อะไรผมมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ได้ยังไง กินไหมลูกกินไหมกินไหม พ่อพาเดินเล่น อ้วน ลูกไผว่าลูกไผว่า แม่พิมพ์บอกโอ้ อย่ามาอยู่ใกล้ขาแม่ว่ะแม่พิมพ์บอกว่าลูกไผว่าไผว่า ตัวกลมๆดำๆอ้วนๆนี่ว่า ลูกผู้ใดว่า ลูกผู้ใดว่า
มันเป็นโตเป็นโต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือยางพาวงไปยังสันปังโอ้โหผ่ากลาง โอ้โห เจ้าคือกล้าเสี่ยงตายว่ะ
ไปกินใหม่นี่
แต่กินสู่แม่แป้งบ่ได้ดอกเรื่องใหม่ อย่าหยาดกันหลายอันอยู่ อย่าหยาดกันหลายอันอยู่อุ้ยลูกไผลูกไผว่าคือกลมขลุนนี่แถว่าลูกไผว่านี่แม่จับเบิ้งจับเบิ้งผู้ใดว่าโอ้โหโอ้โหจับหัวแม่พิมพ์เลย โอ้บอกคุณไส้บ่สนใจเลย เออคุณไส้บ่สนใจเลยวะ แม่พิมพ์บอกว่าลูกผู้ใดว่าตัวดำๆนี่ว่า ลูกผู้ใดตัวดำๆนี่ว่า โอ้ยถ้าคุณไส้น่ะมนอกโลกพระท่านได้อาบน้ำ <laughs> ท้าวตื่นสวยครับตื่นสวย แม่พิมพ์กับท่านได้อาบน้ำคือกัน ลูกผู้ใดว่านี่แม่ลูกผู้ใดว่าตัวดำๆนี่แม่ ลูกผู้ใดว่าตัวดำๆนี่แม่อายุนี่ซะ อยู่นี่ละเดี๋ยวย่ำมาแลกให้พ่อเก๊กไปส่ง นะวัน ฮะ บ่ท่านชินบ่ท่านชิน บ่สร้างนี่มันบ่แม่นนุ่มตั้งเต้ามันเป็นนุ่มยาวมา บ่ท้องมันต่างไหม อ่ะว่า เอาละครับเอาละครับเออเอาละครับ
รู้ว่ามันไปอยู่แล้วผมพอใจเป็นของตั้ม
อ้วนว่าอะไรเนาะผมทำไมไม่ได้มาอยู่ตรงกลางแม่พิมพ์ว่าลูกผู้ใดว่านี่แม่ลูกผู้ใด ลูกผู้ใดเนาะตัวดำๆนี่เนาะอ้วนๆดำๆนี่มาอยู่นี่เนาะ เออเก่งแต่ว่าอ้วนกินยอดกิน ไม่ เลิบเอ้ย สิดึงไปใส่หนาเจ้าของเฮ็ดหยังไว้ให้น้องกินน้ำแน่ คือบ่ซา ฮะ คือบ่ซาวะ ฮะ คือบ่ซาวะ
มันบ่มักเล่นรุ่นน้อยมันพูดแล้วรุ่นใหญ่เลย
เออ
ก็บ่รู้เห็น ไม่ได้สนใจหยังกับผู้ใดดอก
คนละสีเลย อันนึงเป็นสีมนมน <laughs> อันนึงเป็นสีดำดำ บ่มีขี้ไข่เลย แต่ว่า คดได้กับบ่อันบ่ดำ เคยขัดเบิ่งแล้วบ่ดำ บ่มีขี้ไข่นำ
ได้ให้กูอยู่เด้อ
เอาจับเบิ่งจับเบิ่งน้องน้อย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 แม่นบ่น้องน้อยโว้ย
ที่ว่าขาหลังคน
โอ้ยโอ้ย หูเรื่องบ่ลั่นแล้วเขายกขาหยังน่ะ เบิ่งท้องมันก็สีคือตอนที่ว่า เฮาคือว่ามันคือนั่นมาแต่งานสร้างไปอาทิตย์เดียวนึงกลับมา
หัวนมก็สี สี มันแดง
แต่ว่าสร้างแม่นี่มันเป็นนมต้นตั้งเต้าคือเขามันเป็นนมยาวมาข้างหลัง หมู่เขาว่าโอ้สิมีน้ำนมให้ลูกกินบ่ผัดพ่อมีลูกออกมาน่ะโอ้จักน้ำนมมาแต่ไส ดูดฟังทางหนึ่งน้ำนมไหลอีกฟังทางหนึ่งเนาะ พ่อเอาอย่างให้เขาแน่
อันนี้คือมาซ่าว่ามึงโอ้ยเอาพอแล้ว
เอางานกันงานกัน <laughs> หันมา บ่ได้จอย <laughs> บ่ได้จอย เออ โอ้แม่พี่มีลูกสองแล้วลูกสามมาที่นี่ <laughs> โอ้ถ้าแม่นมีลูกมันก็สิผูกกันเลี้ยงกันจังซี่ที่เนาะ โอ้โหวันนี้หมูอ้วนมาเยี่ยมพี่เลิฟนะครับมาเยี่ยมพี่เลิฟพี่เลิฟยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ้วนเอ้ย พี่เลิฟยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ตอนน้อยก็เข้าไปที่ดินทำดีแล้วไปยืนกวนมันแล้ว นี่แต่ได้น้อยแล้วยืนกวนทางหน่อยเข้าไปโอ้ยกูละตายกู
เออ บอกคุณทรายเอ้ย บื้อทายืนกินทาพิงเสากินแม่คือคักแต่ว่าอ้วน มาหยังอ้วนมาหยังอ้วนเขาถามกัน วันนี้ดาวมาร่วมรับประทานอาหารเช้ากับพี่เลิฟกับแม่พิมพ์ <laughs> บ่งึดหยังนี่แม่งึดตะวานยางพาว่องเขามาเลยนี่แม่ <laughs> บ่ย่านดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
โตโยต้าเลย
เอาแล้ว เอาแล้ว
เนี่ยคนนี้นั่นเลย พยานหนาพี่ หน้าตาพี่เลย แม่ก็รักตั้งทีเดียว
เอา เอา ทางพุ่นญาติไปทางพี่ญาติมาเอาดาวขันมาทางพี่แม่เขาเอาแล้ว
ดาวอยู่เป็นบ่ดาว
อยู่เป็นตัวโอ้ย จังได๋ไปตำดากน้องแห้งแท้ หันจังได๋หันบ่เบิ่ง
ทำมาเลยน้ำแน่เลย
ตาว่าอย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อเลิฟเอ้ยอย่าเด้อพี่เลิฟ
สังเกตว่าดูดาวนะดาวอยู่เป็นนั้น
บ่อยู่เป็นจังไดอยู่กลางอยู่ตรงกลางเนาะ
อยู่น้ำแม่เลยเอ้ยอยู่ เอ้ยอยู่น้ำแม่
อย่าตีกัน
ตั้งได้
พ่อพ่อพ่อ
อยู่น้ำแม่เลยเบิ่งไว้ป่ะนี่ เบิ่งไว้ดาวไว้เลย
เอากรอบให้ละน้องแน่เอากรอบให้ลูกแน่
อ้วน ไอ้ค่ายบอ
นายเพมอย่าแย่งลูก
เอาพูด
เสด็จทั้งผู้เสด็จเจ้า ทั้งผู้เสด็จ
ดีใจใช่ ดีใจน้องมาหา
มีเสียงมีเสียง
อย่าฝ่าเลยอย่าฝ่าเลยอย่าแย่งเด้อดาวเลยนั่น ดาวเลยนั่นดาวเลยนั่น
บังเสาแล้วบังเสาแล้วระวังนะ
ดาวไปหาเรื่องตามาดาวกินอ้อยกรอบแซ่บพอ ตอนพักงานแซ่บว่าดาว
เออมีนั่น
พี่ป๋องคงจะหนาวมาก ใส่เสื้อกันหนาว ตากแดด สองแม่ลูกนี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ดาวอาบน้ำตื่นเช้าอาบน้ำ เดินออกกำลังกายมาหาแล้ว แน่อย่าหยาดน้อง
ก็ไม่ได้ไปครับที่เนี่ยไม่ได้ไป เนี่ย
วันนี้ดาวมาหานะคะวันนี้ดาวมาหา
ไปที่
แม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
วันไหน
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟของเราด้วยนะครับ
ดีด้วยแหละเวลาเราพักผ่อนก็เลยนู่นมานี่ได้
วันนี้น้องดาวมาเยี่ยมบ้านนะคะมาเยี่ยมบ้าน เลิฟเลิฟเอ้ยเลิฟเอ้ยอย่าทำน้องเด้ออย่าสะกิดน้อง
อย่า
แม่พิมพ์หอบนี้แล้ว
แก
บ่ว่าสร้างตัวใดเนาะถ้าว่าเรื่องกินนี่ คักก็ลูกอีก
ลูกไปเป็นนะครับปัจจุบันมันเป็นภาษา
นี่จะได้กูบัง มันจะเลย
ครับ
คู่ปรับเขาเนาะ
ว่าเอาขาไปเงี้ย
โอ้ยขากอดเสาไว้สิ
เอาของข้าให้เลย
โอ้ยขากอดเสาไว้ขาหลังกอดเสา คุณชายเอ้ยก็ให้น้องดูเล่นน้ำในเป็นหยังน้องบ่เอาดอก เสานั่นน่ะ
เห็นไหมแม่น้องแก้วว่าอ้วนเป็นของทุกๆคนที่ต้องการแค่ไหมอ้วน <laughs> ดาวอยู่เป็นครับ
เออคนละสีหลีเนาะ
ก็สี
สีมนมนอันนึงสีดำปื้อปื้อ
อันนี้สร้างเปลือกอันนี้สร้าง ง่าดำ
อันนึงอันนี้เขาเอิ้นว่าสร้างดำนิ่น
ดำนิ่น
ดำนิ่นอันนั้นสร้างว่าเขาเอิ้นว่าสร้างมนโอกโลก
ขาโอ้ยขาเลยไม่ใช่เลย อยากเห็นแน่นอนเลย ถ้าน้องบ่สนใจครับ
น้องกินอย่างเดียวครับ มีอะไร ให้กินอีกไหมพี่เลิฟ มีอะไรให้ผมกินอีกไหม
เคยขัดอยู่ขัดอยู่ดอบ่ผมบอก
บ่ ออก
มันที่มีสีไข่อยู่ใส่
มีเงิน
มันต้องมีสีไข่อยู่นะ แง่มือเลยอย่าง
เนี่ยหลังมาดีเลยขาเสียบเลย
รู้กกไม่ได้กับบ่ดำ
บ่ดำเลย
บ่ บางวันมันก็ปล่อยทูกกมันกกกระเบงอยู่แล้ว ปล่อยมันทูกกกระเบงมันก็ทูของมัน บ่ขึ้นดำ
สั่งคนละสีสั่งคนละทรง
สักที
อันนั้นจะไปนอน
เออสั่งคนละสีสั่งคนละทรง
อันนั้นบวกเขาได้หรือบวกนอนเขาได้หรือ
บวกนั่นถมบ่ได้เลย
เพื่อนมันสีต่างกัน
อันนี้สีดำดำนินเลย
ดำตุ้ม
เออดำนินเลย
ดำตุ้มสมองนี่
ไม่มันดำแบบเป็น
เรียภูมิ
ดำเหลี่ยมๆเลยดำนินเลย อย่างเลิฟนี่มันเป็นสีแบบออก
หมานเที่ยงหวานหมาน
ขาวๆมนๆ
รู้ตกมันในอ้วน โอ้อ้วนตกมัน อาจภาพจะไม่นิ่งนะครับท่านผู้ชม เพราะผมไม่ได้ใช้ระบบต่อ
โอ้ได้
เอาข้อไม่ใช่รถรถเจ๊ก ข้อใส่ข้อคนก่อน
เหนือคุณ จะเอาดินก่อน มันคนจมดินพ่อเทือนใช่ไหม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ผมกับน้องดาวนะครับชายเลิฟกับ
ยัง ไม่แน่ใจนะครับคุณติดตามว่าคุณโควิด
ดาวมงคลนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ตรงนี้ก็ที่